สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้วันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้เราจะพามาชิมอินทผลัมนำเข้านะคะ เนี่ยค่ะ อินทผลัมนำเข้าก็จะเป็นลักษณะนี้ สีก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ สีเหลืองโอรสนะคะ เนี่ย ถ้าเขายังไม่ไม่ไม่สุก เขาจะเป็นสีเหลือง พอเขาสุกแล้วเขาก็จะกลายเป็นสีโอรสนะคะ ถ้าเขาสุกได้ที่ก็จะเป็นสีโอรสฉ่ำข้างในนะคะ นี่คือเอ่ออินทผลัมนำเข้าจากต่างประเทศ นี่นะคะ แต่เดี๋ยววันนี้เราจะพามาชิมรสชาติของอินทผลัมนำเข้าเป็นยังไง ลูกเขาก็ใหญ่นะคะ ใหญ่ดี ต่างประเทศเขาก็จงไว้เยอะเหมือนกันนะคะนี่เขาก็ไม่ได้ตัดออกเยอะเท่าไหร่ เนี่ย เขาจงไว้อย่างเงี้ย นี่ค่ะ นี่ นี่นะคะ อันนี้คือยังยังไม่ได้สุกมากเท่าไหร่ เพราะว่าเขาต้องนำเข้าตัดประมาณสักเอ่อเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์เขาจะตัด เขาจะไม่ตัดให้มันสุกมาก อันนี้ลูกนี้ก็คือเริ่มสุกแล้ว นี่จะเริ่มฉ่ำ เริ่มเจาะ เดี๋ยวจะพามาชิมตั้งแต่ลูกสี ลูกสีเขียวนะคะ อันนี้คือยังยังแก่ก็เพิ่งจะแก่นะคะ เขาจะเป็นสีเขียวอยู่ เนี่ย เนี่ยดู ถ้าถ้าดูอย่างนี้ดูไม่ออกว่าพันธุ์อะไร แล้วต่อมาก็จะเป็นสีเขียวเสร็จแล้วก็จะเป็นสีเหลืองนะคะ เขาเริ่มจะแก่เขาจะออกสีเหลืองเหลือง พอเขาแก่จัด เขาก็จะเริ่มเปลี่ยนเป็นสีโอรสนะคะ แบบนี้เลย เนี่ย สีโอรสนะคะ นี่เลยนะคะ สีโอรส เดี๋ยวจะชิม เดี๋ยวจะมาชิมลูกสีเขียวก่อนเนาะ สำหรับท่านที่ไม่เคยชิม อยากรู้ว่ารสชาติเป็นยังไงจะมาชิมให้ดู อันนี้คือสีเขียวนะคะ นี่สีเขียวก่อน คือคือแก่แต่ยังไม่สุก เม็ดเขาจะใหญ่ อืม สีเขียวขนาดนี้ นี่สีเขียวนะคะ ไม่ใช่สีเหลือง เขียว ขนาดนี้ไม่ไม่ฝาดเลยนะคะ แต่ยังหวานยังไม่มาก หวานนิดหน่อย แต่ว่าไม่ไม่มีฝาดนะ ขนาดสีเขียว ต่อมาเราจะมามาชิมสีเหลืองนะคะ สีเหลือง สีเหลืองคือเริ่มแก่จัด สีเหลืองเริ่มแก่จัดนะคะ ถ้าเป็นสีเหลือง นี่คือสีเหลืองนะคะ นี่เริ่มออกสีเหลืองแล้ว อืมสีเหลือง ความหวานเขาจะเริ่มมา แต่อเมดาฮานี่เนี่ยเขาจะไม่มีติดฝาดนะคะ ขนาดนี้ขนาดสองเขียวกับเหลืองนี่เขาจะไม่มีติดฝาด เนี่ยเขียวๆอย่างเงี้ย เขาจะไม่มีติดฝาด เดี๋ยวจะมาชิมลูกที่สุกนะคะ ลูกที่เริ่มสุก เริ่มที่จะสุก เนี่ยลูกประมาณนี้นะคะ เนี่ยที่เริ่มออกสีโอรสเนี่ยโอรส โอรสฉ่ำ อย่างเงี้ยค่ะ ลูกใหญ่ นี่นะคะ เริ่มออกสีแบบนี้ ลูกโอรสเนี่ยเขาจะเริ่ม เริ่มแก่จัดฉ่ำ เริ่มสุกนะคะ เดี๋ยวจะชิมลูกสุกให้ดูนะคะนี่ วิธีกินอินทผลัมเราต้องทำแบบนี้กัดกัดหัวมันออกนิดนึง เสร็จแล้วเราก็ทำอย่างนี้นะคะ เราต้องล้างให้สะอาดก่อนเนี่ย เสร็จแล้วอย่างนี้เลย กัดอย่างนี้เลย อันนี้คือสุก รสชาติของความสุก ที่ที่สุกนะคะ รสชาติเขา เขาจะหวาน หวานฉ่ำ พันธุ์นี้นะคะ หวานฉ่ำ เขามีเสน่ห์ของเขา อร่อยพันธุ์นี้ แนะนำให้ปลูกนะคะ เนี่ยพันธุ์นี้ดีมากๆ สำหรับส่วนตัวนะที่ชิมมาเกือบเกือบทุกพันธุ์ แล้วก็เขาเป็นคนลูกใหญ่ เขาลูกใหญ่นะคะ มาดูทลายเขา ลูกเขาสวย ลูกเขาทรงกระบอก มาดูค่ะ อันนี้ดูถ้าเขาจะเขาจะจงไว้หมดเลย เขาไม่ได้เด็ดดู เบียดกันเลยเนี่ย เนี่ย อร่อยค่ะ พันธุ์นี้อร่อย เม็ดจะใหญ่หน่อย แต่ว่าอร่อยรสชาติดี เนี่ยเขากินได้ทุก ระยะเขียว ตั้งแต่เขียว เหลืองแล้วก็มาเป็นโอรสนะคะ สามระยะเนี้ย เนี่ยเขาจะไม่ไม่ติดฝาดนะคะ พันธุ์นี้ ชื่อของเขาอเมดดาฮาน อันนี้นำเข้านะคะ คือรสชาติถามว่าระหว่างของ เมืองคนไทยปลูกกับต่างชาติก็รสชาติใกล้เคียงกันนะคะสำหรับพันธุ์นี้นะคะ ที่ได้ชิมมาโดยส่วนตัวนะคะ โดยส่วนตัวที่ได้ชิมมาเนาะ คืออะไรก็แล้วแต่ถ้าเราไม่ได้ชิมกับตัวเองเราก็พูดไม่ได้ เราต้องชิมก่อน แล้วก็ถึงจะ มา แนะนำสำหรับคนมือใหม่เนาะยังไม่รู้ว่าเออเอ่ออเมดดาฮานเอ่อโคเนซี่ นาวาเดอร์อะไรต่างๆนี่รสชาติเป็นยังไงวันนี้ก็คืออันนี้คือนำเข้าเราเอามาชิมให้ดูแล้วเราก็จะ เพาะ เมล็ดพวกนี้นะคะแล้วก็ ไว้จำหน่ายต้นพันธุ์สำหรับท่านไหนที่สนใจ สนใจ พันธุ์ เพาะเมล็ดนะคะที่สวนเราจะเพาะเมล็ดสายพันธุ์ทานผลสดทั้งหมดหกสายพันธุ์นะคะ ตัวนี้ก็มีพันธุ์นำเข้ามาใหม่อีกหนึ่งพันธุ์เป็นพันธุ์ ที่เขาว่าติดอันดับนะคะ ที่เขาจัดอันดับกันใน ในเพจเพจหนึ่งเนาะเขาจัดอันดับเราก็จะนำมาเพาะนะคะเป็นพันธุ์ พันธุ์ใหม่นี่น่าจะเป็นพันธุ์ สายพันธุ์เปรมนะคะสายพันธุ์เปรมเดี๋ยวจะให้ดู เดี๋ยวจะให้ดูเราแป๊บนึงเดี๋ยวเปิด สายพันธุ์เปรมนะคะเม็ดเขาก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ อันนี้สายพันธุ์เปรมนะคะเรากำลังเพาะอยู่ เนี่ยค่ะสายพันธุ์เปรมมันจะเป็นลูกสั้นๆลูกสั้นๆคล้ายๆอ่าเม็ดสั้นๆอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้เรายังไม่เคยชิมแต่ว่าเขาบอกว่าเขาบอกว่าอร่อยรสชาติคล้ายๆกับเอ่ออเมสหรือเอ่อ คล้ายๆกันเขาบอกอย่างเงี้ยนะคะคล้ายๆกันรสชาตินะแต่เรายังไม่ได้ชิมแต่เราได้เมล็ดมาเราจะเอามาเพาะ เราได้มาทั้งหมดหนึ่งร้อยเมล็ดเราก็จะเพาะนะคะให้ถ้ามันขึ้นใครที่สนใจอยากนำพันธุ์เอ่ออันนี้คือพันธุ์เปรม สายพันธุ์เปรมนะคะไปปลูกก็ เดี๋ยวประมาณสักถ้าพันธุ์เปรมนี่ก็ประมาณอีกสักสองเดือนนะคะค่อยติดต่อมาเกี่ยวกับสายพันธุ์เปรม เรามีประมาณเอ่อหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยต้น นะคะสำหรับท่านที่สนใจถ้าสายพันธุ์เปรมเราขายราคาเท่ากันนะคะสองร้อยบาท นะคะสิบต้นแถมพันธุ์อื่นหนึ่งต้น เนี่ยข้อดีของเขาเขาจะเม็ดสั้นนะคะ เนี่ยพันธุ์เปรมเม็ดสั้น เขาบอกรสชาติมันเขาบอกมาเราก็ เราก็ไม่เคยชิมพันธุ์นี้นะคะแต่เราเอาเม็ดมาเขาบอกว่าพันธุ์เปรม นะคะ มามาดูข้อแตกต่างระหว่างเปรมกับอ่าอ่าอ่า เมล็ดมันนะคะ เปรมกับไอ อเม็ดเนี่ยดูข้อแตกต่างของเขาเม็ดเขาจะต่างกันสั้นกับยาวเนาะแต่ดูแล้วเปรมนี่คล้ายๆบาฮีแดงเม็ดเขาจะคล้ายๆกัน นะคะ อันนี้คือเราเอามาให้ดูสำหรับคนมือใหม่นะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเพาะเมล็ดแล้วก็ ไปปลูกให้ท่านที่สนใจต้องการเมล็ดไปปลูกนะคะต้นพันธุ์เมล็ดก็ต้นละสองร้อยบาทอเมดดาฮานโคเนซี่ นาวาเดอร์ แม่โจ้ บาฮีแดงก็กำลังจะเข้านะกำลังจะเกิดนะคะเพราะว่าเพาะไว้ จำหน่ายไม่ทันเพราะว่าคนสั่งจองเอ่อกันเยอะนะคะเอ่อบาฮีแดง แต่พันธุ์มาใหม่ก็คือพันธุ์เปรมนะคะที่เราที่สวนเอ่อนำมาเพาะ นะคะเดี๋ยวจะพาไปดูต้นพันธุ์นะคะต้นพันธุ์ที่เราเพาะไว้แล้วนะคะ เนี่ยตะกร้าที่เราซื้อมาจัดส่งให้ลูกค้าสำหรับสั่งต้นพันธุ์ เนี่ยค่ะก็คือพันธุ์ ต้นกล้าที่เราเพาะไว้แล้วนะคะนี่ก็คืออเมดดาฮานเราก็จะมีวันที่ให้ นี่คืออเมดดาฮานนะคะ เนี่ยอเมดดาฮาน เนี่ยต้นกล้าก็จะประมาณนี้ เรามีหลายสายพันธุ์นะคะที่นี่ เราจำหน่ายหลายสายพันธุ์ แล้วก็จะมีพันธุ์บาฮีเหลืองนะคะบาฮีเหลือง บาฮีเหลืองก็จะประมาณนี้ต้นละหนึ่งร้อยนะคะบาฮีเหลืองนี่เนี่ยต้นละหนึ่งร้อยบาท อันนี้ก็คือสายพันธุ์แม่โจ้สามสิบหกนะคะ อันนี้เราจำหน่ายอยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยเหมือนกันแม่โจ้สามสิบหกเนี่ย เนี่ยค่ะอันนี้ต้นที่สวนนะคะที่ออกลูกผลผลิตปีนี้ปีที่แล้วเนี่ยเราก็เอามาเพาะนะคะ เสร็จแล้วก็จะมีต้นอีกต้นหนึ่งนาวาเดอร์ อันนี้ก็ต้นที่สวนนะคะที่ออกลูกผลผลิตปีนี้นาวาเดอร์ก็รสชาติดีนะคะไม่ติดฝาด ลูกยาวเหมือนอเมสแต่ว่าสีเขาจะเหลือง เนี่ยค่ะ แล้วก็จะมาดูโคเนซี่นะคะ โคเนซี่ต้นละสองร้อยนะคะนี่คือโคเนซี่ ข้อดีของเขาเขาคือเขาออกลูก ไล่กัน อันนี้แก่อันนี้ออกมาใหม่อย่างเงี้ยค่ะอันนี้สุก แต่อันนั้นจะเป็นบาฮีเหลืองอยู่ข้างในเนี่ยบาฮีเหลืองเราเพาะไว้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเอ่ออเมดดาฮานเนี่ย เราจะเป็นบาฮีแดงที่เราเพาะไว้ยังไม่ขึ้นนะคะอันนี้บาฮีแดง เนี่ยบาฮีแดงที่เราเพาะมันยังไม่ขึ้นนะคะถ้าขึ้นเราก็ส่งไปเรียบร้อยมันก็เลยขึ้นไม่ทันคนซื้อ เนี่ยค่ะ ท่านไหนที่สนใจต้นพันธุ์ต้นกล้าพันธุ์เพาะเมล็ด ทานผลสดก็ติดต่อเข้ามานะคะ สวนตั้งอยู่ที่ บ้านภูทอง ตำบลภูฝ้ายอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ ติดหมายเลขสองสี่นะคะ ติดถนนติดหมายเลขสองสี่เบอร์โทรศูนย์หกหนึ่งสี่สามหนึ่งห้าสามสองศูนย์นะคะ เรามีสายพันธุ์จำหน่ายทั้งหมดพันธุ์กินสดนะคะ ทั้งหมดหกเจ็ดสายพันธุ์นะคะ หนึ่ง หนึ่งอเมดดาฮาน สองบาฮีแดง สามพันเปรม สี่โคเนซี่ ห้านาวาเดอร์ หกแม่โจ้สามสิบหก เจ็ด บาฮีเหลืองนะคะ ท่านไหนที่สนใจก็ ติดต่อเข้ามา หรือท่านไหนที่อยู่ใกล้แถวที่ศรีสะเกษอำเภอขุนหาญก็หาไม่ยากนะคะ ติดถนนหมายเลขสองสี่ นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ